ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้มีอดีต ที่จะพาคุณย้อนอดีตไปด้วยกันค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวการแข่งขันกีฬาที่แสดงถึงพลังใจและความเท่าเทียมจากอีกมุมหนึ่งของโลกมาฟังกันเลยค่ะ วันนี้มีอดีตเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พศ 2541 การแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกฤดูหนาว 1998 ได้เริ่มต้นขึ้นที่เมืองนางาโนะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นครั้งแรกที่การแข่งขันนี้จัดขึ้นนอกทวีปยุโรป การแข่งขันครั้งนี้มีนักกีฬามากกว่า 571 คนจาก 32 ประเทศเข้าร่วม โดยมี 4 ชนิดกีฬาเช่น สกีครอสคันทรี สกีอัลไพน์ และฮอกกี้เลื่อนหิมะ ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถและความมุ่งมั่นของนักกีฬาพิการจากทั่วโลก เมืองนางาโนะได้กลายเป็นเจ้าภาพที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะนอกจากจะมอบบรรยากาศที่น่าประทับใจแล้ว ยังสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสนับสนุนความเท่าเทียมในวงการกีฬา การแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแค่เปลี่ยนมุมมองที่โลกมีต่อพาราลิมปิก แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการยอมรับและสนับสนุนกีฬาสำหรับผู้พิการในระดับสากลมากขึ้น ปัจจุบันพาราลิมปิกกลายเป็นเวทีสำคัญที่นักกีฬาพิการได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ และยังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก โดยเฉพาะในเรื่องของความเท่าเทียม ความมุ่งมั่น และการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคค่ะ เพราะอดีตคือรากฐานของปัจจุบัน และปัจจุบันคือรากฐานของอนาคต รู้อดีตต่อยอดอนาคตค่ะ พบกับรายการวันนี้มีอดีตได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้น้องเมมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะ เอ๊ะ ก็พรุ่งนี้แล้วนี่นะ <laughs> เจอกันใหม่ค่ะ